ครับครับ
โหลดนะครับ อ่า น้องอะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
วุฒวุฒ
น้องวุฒิร็อก
วุฒดาเวียด
อ่าน้องวุฒิดาเวียสครับ Rock Jig ครับ
วุฒิครับ
เจ้าของแบรนด์ครับ วันนี้มาทดสอบเหยื่อจิ๊กครับสีอะไรน้องกี้ใจเสีย
เจ้าของแบรนด์ เอ่อเหลืองมะนาวครับ
เหลืองมะนาวครับ
เหลืองสะท้อนแสง
ครับผมกับน้ำ อ่ายี่สิบสองเมตรครับ กี่กรัมนะจ๊ะ
เอ่อยี่สิบกรัมครับเบ็ดกาดิอุส
ครับผม อืมแต่ว่า วันนี้ก็ใช้สายปีศูนย์จุดหกนะครับวันนี้
ปีศูนย์จุดหก
น่าน่ากลัวตรงนี้แหละครับ ว่าศูนย์จุดหกจะเอาอยู่หรือเปล่า ใช้สายของอะไรนะ
อ่าไม่ใช่ซันไลน์อ่าซันไลน์อ่า
ซันไลน์ อ่าซันไลน์ศูนย์จุดหกครับผมที่น้องก็ใช้
ลองลอง test ซันไลน์ครับเห็นเขาว่าดีลองดู
อ่า โอเคครับกับรอกเบอร์สองพันห้าสตาร์ดิกนะครับ เอส จี การทำไมโครเจคเกอร์นะครับ กับเหยื่อ Rock
ร็อกจิกสปีดพันครับ
Jig นะครับ มาดูนะครับว่าเป็นปลาไล่กับปีศูนย์จุดหก
เรียบร้อย เดี๋ยวกัน
โอ้ดูหน้าอ่านหน้าดูหน้า <laughs> นี่ครับโจ๊กสปีดโบ๊ทนะครับผม
เดี๋ยวแล้ว ยังวิ่งรอบสองอยู่ รอบสองบาทพี่โชว์เหมือน
ไม่ปีมันเล็กด้วย ปีนี้ผมไปโดนมงมงขาวไซส์ใหญ่มันไม่รู้จะหน้าตายังไง <laughs> จะมุดมุดกองหรือเปล่าไม่รู้
ผมสายลุ้นครับสายลุ้น
<laughs> ต้องเดินหน้าไหมช่วยไหม ฮะ จะเล่นหรือจะเดินจะใช้เรือช่วย
ได้ครับได้ครับ
ฮะ พอดูแล้วมันปีศูนย์จุดหกนะครับต้องขอแล้วไม่ได้ เล่นเล่นเล่นคาถาแล้ว โอ้โฉมครับไซส์ใหญ่กว่าตอนตัวแรกครับ เห็นแล้วโฉมแน่นอนครับ ร่อนมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเหลืองมาเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวติดติดท้องนิดเดียว อืม โอ้ยเหลืองมาเลยครับตอนนี้โอ้โหใหญ่กว่าตัวแรกเยอะเลยอันนี้สามฝ่าครับ
โอ้
โอ้โหขับเหยื่อร็อก
ร็อก
จิก
ร็อกจิกครับผม
สีเขียวตัวตัวเมื่อกี้เองครับ ตัวที่ได้ตัวแรกเลยสีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย
โอเคครับกับเหยื่อ Rock Jig นะครับ หาซื้อกันได้นะครับ
ที่ร้านโชคชัยมีครับ
ที่ร้าน โอเคครับจุกเช็คฟิชชิ่งสะพานสารสิน
โชคชัยฟิชชิ่งสารสินครับผม